คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเรื่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันช่องป๋าปอน วี สอง นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมาสองร้อยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับอุ้ยสวยงามนะครับนะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคดูโล่แม่งมาขยันจริงว่ะ big win สองรอบนะครับ โล่มาขยันจัดนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะโอเค ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะเออเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของผมนะครับนะ อ่ะโอเค ก็ต้องขอมาสวยๆบ้างนะครับผมวัยรุ่นเออคือ อ่ะมา ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเออ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะโอเคสวยครับผม เออมาอะไรจะต่อไหมเอ่ย โอ้โห บักปอบมึงเอ้ย อ่ะโอเคนะครับไปรับชมกันต่อนะครับผมวัยรุ่น อ่ะโอเคโอ้โหดูโล่นะครับนะ เหมือนจะมาต่อนะครับแต่ไม่ต่อนะครับผมอะไรกับเนี้ย อ่ะโอเคสวย <coughs> ก็อย่าลืมนะครับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับนะก็ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผม <laughs> อ่ะโอเค โอ้โหเริ่มว่าวรัวๆนะครับผมอะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับขวานโอ้โหอะไรครับเนี่ยเกินไปวะนะ ว่าวรัวๆนะครับผมบักปอบเงย อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวเลยครับ <laughs> โอ้อะไรกับเนี่ย ว่าวเยอะจัดนะครับเออ หัวจะปวดนะครับอ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไร ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้อีกรอบนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวัยรุ่นเออเฮ้อ อ่ะโอเค โอ้โหไม่น่าจะรอดว่ะดูทรงแล้ววัยรุ่นโอ้โหอะไรกับเนี่ย เกินไปวะนะ อ่ะโอเคสวยครับ โอเคสวยครับอะไรต่อไหมเอ่ย โอ้โหอะไรกับนี้บักปอบเงย <laughs> เกินไปวะนะ โอเคสวยครับมาบก็ให้เป็นไงเออสวยอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ได้มาสี่ free spin นะครับผมวัยรุ่น เอาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมวัยรุ่นก็จบกันที่ไหร่สามร้อยเลยครับนะ อ่ะโอ้ยโบนัสมานะครับผมวัยรุ่นอ่ะโอเคโจโจกันเลยทีเดียวเลยครับจังหวะนี้มีโบนัสมานะครับผม โอ้โหของแท้เลยครับนะ มาฟันสิงโตกันนะครับโอ้โห เอาดีๆนะครับผมเอาดีๆนะครับ <laughs> โอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับขอสักดาบโอ้ยดาบคู่จังหวะนี้โดดโดดเรียบร้อยนะครับผมโดนเฉยเลยนะครับนะ อ่ะเต็มคาราเบลนะครับจังหวะนี้โดนเสยนะครับผมโดนเสย โอเคก็โดนกันมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โอเคนะครับฟันสิงโตแบบโจ๊ะๆกันเลยทีเดียวนะครับผมวัยรุ่นนะก็โอ้โหไม่อยากจะไปต่อนะเอาเอาจริงๆนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะดูดเอานะครับนะ ก็โอเคนะครับวัยรุ่นนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะเออก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกโลหวานเจี๊ยบเออ